สวัสดีครับ ราคาทองคำแท้วันนี้นะครับ รวมค่ากำเนิดนะครับ ทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ นี่คือห้างทองวันสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ สำหรับผู้ที่เก็บเงินออมทองนะครับ สิ่งที่ท่านต้องรู้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ คือน้ำหนักทองนะครับ อันนี้ท่านต้องศึกษาดีๆนะครับสำหรับผู้ที่เก็บเงินออมทองนะครับ ราคาน้ำหนักตามมาตรฐานแท้นะครับ อยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ กี่กรัมนะครับ ราคาทองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า กรัมนะครับ น้ำหนักหนึ่งสลึงนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า กรัมนะครับ น้ำหนักสองสลึงนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด กรัมนะครับ น้ำหนักทองหนึ่งบาทนะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมนะครับ น้ำหนักทองสองบาทนะครับ อยู่ที่ สามสิบจุดสามสอง กรัมนะครับ น้ำหนักทองสามบาทนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่แปด กรัมนะครับ น้ำหนักทองห้าบาทนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์ กรัมนะครับ น้ำหนักทองหกบาทนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้าหก กรัมนะครับ น้ำหนักทองสิบบาทนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด กรัมนะครับ นี่คือน้ำหนักทองแท้ตามมาตรฐานแท้เยาวราชนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ นี่คือห้างทองวันสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ